Country road take me home to the place นะครับนะในคลิปนี้นะครับนะผมจะมาแนะนำการเล่นแบบสไตล์ คันทรีนะครับนะสไตล์คันทรีนะครับนะมีคนถามผมว่านะครับนะอยากให้แนะนำการ strum คอร์ดแบบสไตล์คันทรีบ้างนะครับนะก็ วิธีการสไตล์คันทรีเนี่ยมันก็จะลักษณะมันก็จะเป็นคล้ายๆ ลักษณะเฉพาะตัวของเขานะครับนะวิธีการเล่นนะครับก็เป็นลักษณะนี้ครับ เป็นตึงแต๊ดแต๊ดตึงแต๊ดแต๊ดตึงคราวนี้เวลาเราเล่นคอร์ดเนี่ยนะครับนะคือไอ้ตรงที่มันเป็นตึงเนี่ยครับพยายามให้มันโดนแถวแถวเบสไว้ นะเวลาเล่นมันจะไม่ใช่แบบ ไม่ได้ฟาดไปทั้งหมดนะมันจะโดนแค่เบสตึงแต๊ด นะลักษณะจะประมาณนี้นะครับนะคือมันจะเป็นลักษณะแบบรูปแบบคันทรีที่เขาใช้กันนะครับนะก็ต้อง balance นะครับต้อง balance น้ำหนักให้ดีๆนะครับอาจจะมี หนักเบา หนักบ้างเบาบ้างนะครับนะ ไหมเวลาเล่นคันทรีมันก็ได้แบบเวลาเล่น Country road take me home to the place นะครับแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีaccent อะไรพวกนี้นะครับนะที่เป็นลักษณะเหมือนฟังแล้วได้มันได้ feeling country เลยนะครับนะก็ไปลองฝึกกันนะครับนะเป็นตึงแต๊ดแต๊ดตึงแต๊ดแต๊ดตึงครับแต่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับนะ accent นะครับ accent ปล่อยน้ำหนักให้มันดีๆครับ คือเวลาเล่นเบสเนี่ยไม่ต้องไปเค้นมาก แล้วเวลาลงเบสเนี่ยไม่ต้องไปเน้นหนักครับก็ลงบางๆ แล้วเอาไปลองทำนะครับนะก็ใครอยากจะให้ผม ทำ คลิปนะครับนะสอนวิธีการเล่นอะไรแบบไหนนะครับลองนะครับทิ้งคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับนะในคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ